สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องตัดกิ่ง หรือขุดตอ จากพระธรรมปฐมกาลบทที่สามข้อที่แปดถึงข้อสิบสาม
พระธรรมปฐมกาลบทที่สามข้อแปดถึงสิบสาม เวลาเย็นวันนั้น เขาทั้งสองได้ยินเสียงพระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน ชายนั้นกับภรรยาก็หลบไปซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้ในสวนนั้น ให้พ้นจากพระพักตร์พระเจ้า พระเจ้าทรงเรียกชายนั้นและตรัสถามเขาว่า เจ้าอยู่ที่ไหน ชายนั้นทูลว่า ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวน ก็เกรงกลัว เพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่ จึงได้ซ่อนตัวเสีย พระองค์จึงตรัสว่า ใครเล่าบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกาย เจ้ากินผลไม้ที่เราห้ามมิให้กินนั้นแล้วหรือ ชายนั้นทูลว่า หญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กินกับข้าพระองค์นั้น ส่งผลไม้นั้นให้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงรับประทาน พระเจ้าตรัสถามหญิงว่า เจ้าทำอะไรไป หญิงนั้นทูลว่า งูล่อลวงข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงได้รับประทาน
เขาก็เป็นเรื่องราวที่มนุษย์ได้กระทำผิดต่อพระเจ้า แล้วเขาก็หลบซ่อนตัวเขาต่อพระเจ้า เมื่อพระเจ้ามาหาก็ไม่เห็นดังเช่นเคย พระเจ้าก็เลยร้องเรียก นะฮะ และมนุษย์ก็ตอบว่าเขาไม่กล้าออกมาเพราะเขาเปลือยกายอยู่ พระเจ้าจึงรู้ทันทีว่า เขาทำบาปต่อพระเจ้า เจ้าได้ทำผิดต่อสัญญาใช่ไหม เจ้าได้ละเมิดคำสั่งเราใช่ไหม นะ เจ้าได้กินผลไม้ที่เราห้ามแล้วหรือนะพระเจ้าก็ถามทุกสองสองคนก็ยอมรับแต่ยอมรับแบบการ โทษกันไปโทษกันมานะ ชายนั้นจึงทูลว่าหญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กินกับข้าพระองค์นั้นส่งผลไม้ให้ข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงรับประทาน พระเจ้าตรัสถามหญิงว่าเจ้าทำอะไรไปหญิงนั้นทูลว่างูล่อลวงข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงได้รับประทาน <coughs> นะพระเจ้าถามสองคนก็โบย นะพระเจ้าก็ให้เรียนรู้ว่าเนี่ยพระเจ้ามี วิธีการ ไม่ได้ฟังแล้วก็ตัดสิน แต่ซักถามนะซักถาม ในสิ่งที่พระองค์ซักถามก็คือว่าเพื่อหา ต้นตอที่แท้จริง นะคือสิ่งที่เราเรียนรู้จากตอนนี้ว่าเจตนาในการทำความผิดเนี่ย นะ มันมันสำคัญขนาดไหน มันสำคัญกว่าการทำผิด นะจะพูดง่ายๆว่าเจตนาในการทำผิดเนี่ยมันสำคัญกว่าการทำความผิด การทำความผิดเนี่ยคือปลายเหตุ ถ้าเราฟังความแล้วตัดสินใจเลยนะฮะก็ถือว่ามันเป็นการตัดสินใจปลายเหตุ แต่ต้นเหตุต้นตอเนี่ยเราไม่รู้การลงโทษคนทำผิด เป็นเพียงแค่การตัดสินแต่ถ้าไม่ขุดตอก็ไร้ความหมายเป็นเพียงแค่การตัดกิ่งเฉยๆการลงโทษคนทำผิดเป็นแค่การตัดกิ่งเฉยๆแต่ไม่ได้ขุดตอถ้าเรามองถ้าเราไม่สามารถเขาเรียกขุดค้นไปหาสาเหตุของการทำผิดที่แท้จริง เพราะการทำผิดที่แท้จริงหรือเจตนาทำผิดคือรากเหง้าของการทำผิด ถ้าเราตัดสินคนเราบนพื้นฐานว่าผิดหรือถูก นะฮะตัดสินเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ทำใหม่ ซึ่งเราก็เคยเจอบ่อยๆนะในข่าวข่าวเนี่ย คนเนี้ยออกมาทำการ ร้ายกับคนอื่น นะครับสุดท้าย ประวัติคือว่าเคยติดคุกเรื่องนี้มาแล้ว ออกมาก็ทำใหม่อีก นั่นแสดงว่าเพียงแค่ลงโทษเพียงว่าการทำความผิดแต่ไม่ได้หาสาเหตุเลยว่าคนนี้กระทำความผิดเนี่ยสืบเนื่องมาจากอะไร ถ้าเราค้นหาสาเหตุถูกต้อง นะการลงโทษต้องลงโทษแน่นอน แต่จะเป็นการลงโทษที่ขุดรากถอนโคน เพื่อไม่ให้ทำใหม่ นะเพื่อไม่ให้ทำใหม่อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะให้ กำลังใจกับเราเพราะคนเราส่วนใหญ่ทุกวันนี้นะ เราเห็นใครทำผิดปั๊บเราก็ตัดสินเลย ก็ไม่ได้ผิดอะไรในการทำแต่ว่ามันเป็นแค่การตัดกิ่งเดี๋ยวมันก็แตกออกใหม่ เดี๋ยวก็ทำใหม่แต่ถ้าเราก่อนตัดสินนั้นให้เราค้นหาสิ ว่าความผิดที่แท้จริงอ่ะมันเริ่มต้นที่ไหน นะอะไรคือแรงจูงใจ ทำให้กระทำความผิด อะไรเป็นเหตุทำให้กระทำความผิดอันเนี้ยจะช่วย และพอตัดสินปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการ ขุดรากถอนโคน และเมื่อเขาพ้นโทษแล้วเนี่ยเขาจะกลับตัวกลับใจใหม่จริงแต่หลายครั้งหลายคราเราเป็นแค่ลงโทษตามการกระทำผิด แต่เราไม่ได้ขุดรากถอนโคนในเรื่องของที่มาที่ไปของปัญหาเหมือนพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าช่วยเราแบบไหนถ้าจะลงโทษเราเนี่ยไม่ยากหรอก ก็เมื่อทำผิดก็ ตกนรกไปใช้คำพูดเนี่ยนะ แต่พระเจ้ารู้ว่าความผิดนั้นน่ะ มันไม่ได้เกิดเพราะว่า เจตนาที่แท้จริง นะฮะ อาดัมรับจากฮาวามา ก็เห็นฮาวากินได้ไม่เป็นไรก็กินตาม นะฮะฮาวา มีแรงกระตุ้นให้อยากกินก็เพราะว่างูหรือซาตานเนี่ยยุยง นั้นสิ่งพระเจ้าก็จะมีวิธีการตัดสินที่ชัดเจน แต่ก็สอบถามกันละอะไรเป็นอะไรนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็หนุนใจนะครับเมื่อเราจะคิดตัดสินใครลงโทษใครเนี่ยพระคัมภีร์พูดชัดนะอย่าเป็นผู้พิพากษาตัดสินใครเขา เพราะหน้าที่การตัดสินเป็นของพระเจ้า นะฮะถ้าเราตัดสินเขาใจสินเขาเนี่ยเราก็อาจจะมีปัญหา การตัดสินคนอื่น บางครั้งบางคราก็เป็นคำพูดตรงไปตรงมาของพระเยซูคือว่าคือการเขี่ยผงในตาของคนอื่นเท่านั้นเอง แต่ไม้ทั้งท่อนที่ในตาของเราเราไม่ได้ชักออก เรียกว่าเราไม่มีความกระจ่างชัดพอฉะนั้นให้เราทำอะไรก็ตามแต่พยายามหาที่มาที่ไป แม้ตัวเราเองว่าทำไมเราทำผิด ถ้าเราหาให้เจอว่าเหตุจูงใจที่ทำให้เราทำผิดคืออะไร อาจจะช่วยในการปรับเปลี่ยนนิสัยของเราให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราได้นะครับเพราะรู้ว่าต้นตอของเราตรงนี้จุดอ่อนของเราตรงนี้นะฮะถ้าตรงนี้มันเปลี่ยนได้ทุกอย่างก็จะดีนั่นคือสิ่งที่หนุนใจให้มองเห็นนั่นก็ขอหนุนใจนะครับเมื่อท่านเห็นใครทำผิดอะไรก็ตามแต่อย่าเพิ่งตัดสินลงโทษใครเพราะไม่ใช่หน้าที่ของเราสิ่งที่ควรทำในการช่วยเหลือกันและกันว่าค้นหาสาเหตุให้เจอ นะครับก่อนที่นำไปสู่การตัดสิน และจะเป็นการเสริมสร้างที่ดีและนำมาซึ่งความสุขและนำมาซึ่งการคลี่คลายปัญหาในอนาคตสืบไปด้วยรวมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ให้ข้าพระองค์เรียนรู้จักการทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด เราไม่ใช่หน้าที่ผู้พิพากษาแต่เรามีหน้าที่ในการที่จะค้นดูและให้อภัยเพื่อว่าจะทำให้ทุกอย่างกลับมาสู่สภาพที่ดีตามเจตนารมณ์ของพระองค์เหมือนอย่างพระเยซูที่ไถ่บาปเราเราจึงสรรเสริญขอบพระคุณในความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะปรับปรุงแก้ไขลักษณะชีวิตที่ไม่ดีของท่านอย่างไร
ข้อคิดสำหรับนี้นะครับ การตัดกิ่งต้นไม้ไม่ตาย แต่ทำให้ต้นไม้งามขึ้นกว่าเดิม การขุดตอทำให้ต้นไม้ตายจริง
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ